พี่นกครับ
อะไรครับ
เมียผมหายครับพี่นก
โอ้โหยไอจะร้องไปทำไม
ก็ผมตามหาเมียผมยังไม่เจอเลยครับทำไงดีครับ
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
ทำไมพี่
เมียพี่ก็ยังหาไม่เจอเหมือนกัน
เมียหาย
พี่เห็นเมียผมไหม
รูปร่างเมียเป็นยังไงครับ
สูงสูงขาว สูงสูงขาวผมยาวๆครับพี่
สูงสูงขาวขาวผมยาวๆ
ครับ
ใส่เสื้อสีอะไร
สีลายแดงครับ
ลายแดง สูงสูงขาวขาวเสื้อลายแดง
ครับ
มึงรีบไปล้างโรงเรียนเลยไป
ทำไมล่ะพี่พี่ไปเจอเมียผมเหรอ
ปากห้อยๆใช่ไหม
ใช่อีกคนนี้แหละขาวๆหน่อยอะ
ต้องบอกประชาสัมพันธ์เลยถ้าเรื่องเมียในขณะนี้ทุกคนมีเมียกันหมด
ครับ
ไม่ต้องมาจีบสาวๆทีนี้
นั่น
อย่างผมเองมีเมียสองคน
เหรอฮะ
หน้าตาไม่ดีแต่อาศัยลูกเล่นแพรวๆ
ลิ้นดีว่างั้นเถอะ
มีเมียสองคนอันนี้ไม่ได้โกหกครับ
ไอ้นี่เจ้าชู้
เมียคนแรกอยู่สองพี่น้อง ไปไหนมาไหนไม่กล้าพาเมียออกงานครับแขกผู้มีเกียรติ
ทำไมครับ
อายเขา
จะอายทำไมล่ะพี่
ผมคนหน้าตาดีแต่เมียผมเดินไม่เหมือนชาวบ้านเขา
เมียพี่เดินไง
เมียผมเดินอย่างเงี้ย
ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบโอ้โห
มันพิการมันพิการ
เขาเรียกเดินข้าเจาะไอ้บ้า
เจาะไม่ว่าปากยังห้อยอีก
อยู่สองพี่น้อง อยู่กับมันมา4 ปี
ทำไมฮะ
ไปได้เมียอีกคนหนึ่งครับอยู่อำเภอบ้านแหลมเพชรบุรี นั่งค่ายน้ำเต้าหู้ตอนเช้าผมไปเล่นตลกจากประจวบกลับมาถึงอีนั้นเช้า
ครับ
พอลุกเดินปั๊บอีกคนที่ต้องแย่กว่าคนแรกอีก
มันแย่ยังไงล่ะพี่
อีกคนที่ต้องนี่เดินอย่างนี้
มันพิการแน่นอนไอ้นี่
เขาเรียกเดินข้าลากไอ้บ้า
โอ้โห
เอาจะไปหัวเราะเยาะเมียผม
เอาเตี้ยพิจิตรมาแล้วเตี้ยพิจิตร
มาหัวเราะเยาะเมียผม เอาเมียสองคนไปอยู่ที่บ้านครับที่พนมทวน
ทำไมฮะ
เมื่อปีที่แล้วทำไรข้าวโพด60 ไร่ได้100 กว่าตัน
โอ้
โอ้โห มันไม่น่าดี
เพราะแรงบารมีของเมีย
นาน
มันไม่น่าดีใจไอ้บะ
ทำไม
มึงก็ต้องใช้คนงานเยอะแยะเป็นร้อยๆคน
ใช้3 คนอีเมียคนแรกแล้วก็คนที่สองแล้วก็ผม3 คนเท่านั้นครับ100 กว่าไร่
มึงทำยังไงกัน
พอฝนตกปุ๊บจ้างรถไถไถไร่ปุ๊บทีเดียว พอรถไถไถเสร็จปุ๊บให้อีเมียคนแรกเดินนำหน้าคอยเจาะลุ่มข้าวโพด
โอ้โหสุด
แล้วมึงอ่ะ
กูเป็นพวกก็คอยยอดเม็ดข้าวโพด
แล้วอีเมียน้อยมึงอ่ะ
เดินกลบ
แหวบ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 
รวย
เหรอ
นี่มาที่ปากท่อนี่นะถ้าเจอผู้หญิงคนไหนอย่าเดินอย่างนี้นะอย่างนี้ กูเอาทำเมียอีกคนหนึ่งเลยเนี่ย
เอาไปทำอะไรวะ
หักข้าวโพดไง ก็ทาง และผู้หญิงเนี่ยดูง่ายคนไหนมีผัวแล้วหรือยังไม่มีผัวเนี่ยผมจะบอกเป็นเคล็ดลับให้เลยครับ
มึงจะเก่งเกินไปเลยบะ
มันไม่ได้เก่งเกินไปแต่เป็นอัจฉริยะส่วนบุคคล
มองปุ๊บรู้ปั๊บเลย
มองปุ๊บรู้ปั๊บเลย
อะดูหน่อยเป็นยังไง
จำผมไว้เลยท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพบุรุษทางไล่แล
ครับ
ถ้าไปถามผู้หญิงรอยทางรอยตอบเหมือนกันหมดนู่มีผัวยังไม่มีผัว
อ๋อโกหกว่างั้นเถอะ
มันก็ไม่รู้มันเป็นความลับ
ดูยังไงพี่
จำไว้เลยนะครับถ้าผู้หญิงคนไหนอีกคนไหนที่ท้องเนี่ยแสดงว่ามันมีผัวแล้ว
เออมีเหตุผลมีเหตุผล
ใช่
แล้วมานี่เรามาจากอะไร
แยกชินสี
แยกชินซีเลี้ยวเข้ามานี่ก็26 กิโล
ครับ
ตำบลน่องกระทุ่มอำเภอปากท่อนี่ถนนสุภาพมากถนนนี่เรียบร้อยจริงๆมึงไม่เห็นหรือขับรถมาเดี๋ยวโขงเดี๋ยวโขง
จะเรียบร้อยยังไง โอ้ยเฮ้ย
เออ
โค้งเยอะ
เออ
อย่าว่าแต่ถนนสุภาพเลย
ทำไมฮะ
คนก็สุภาพปากท่อเนี่ย
เป็นยังไงฮะ
วัยรุ่น3 คนขี่มอไซค์ไอเราก็จะรีบกลับมาตั้งแต่ตอน10 โมงจะรีบมาประกวดนักร้องไอเราก็ขับรถปูดมาไอมอเตอร์ไซค์ก็ออกจากวัดปาดจะเข้าเมืองมั้ง
เออ
สอน3 คน
ครับ
มันก็ปาดหน้าเรารถมันเกือบลมทันไล่ถนนมันแคบไปยังว่า
เออ
ไอคนสอนไถไม่ด่าสักคำวัยรุ่นปากท่อแถมยังให้พรผมด้วย
ให้พรด้วย
เออ
ให้พรว่าไง
รถมันจะลมปุ๊บเสียงไอ้คนถ่ายบอกรวย ไอ้แม่
ดีใจด้วยบะ
ทำไม
ก็มาปากท่อแป๊บเดียวมีต้องเจ็ดแม่
อันนั้นวัยรุ่น
วัยรุ่น
แต่ผมเจอเด็ก
เด็ก
เด็กฉลาดมากวันนี้ผมเจอในห้องน้ำมันมาถามผม
ถามเลย
นา
นะ
รู้ไหม
เออ
แปรงสีฟันอยู่ในห้องน้ำทำไมถึงหาย
คนมันก็ลักไปดิ
ไม่ใช่
อะไร
สบู่ลัก
จะสบู่หลักได้ไง
เอ้าสบู่ลักไง
เออ
แล้วรู้ไหมสบู่ลักทำไมถึงไม่โดนตำรวจจับ
เออทำไมสบู่หลักไม่โดนตำรวจจับ
เพราะคลินิกเคลียร์
ไอ้ข้างฟ้านี่บอกคลินิกเคลียร์
แล้วรู้ไหมทำไมคลินิกเคลียร์ถึงเคลียร์กับตำรวจได้ง่าย
ทำไมถึงเคลียร์กับตำรวจได้ง่าย
เพราะว่าเขาใกล้ชิด ได้อีกนิดนึง
ใช้แอมเวย์ก็หมดรู้ไปแล้ว แสดงว่าปฏิภาณไหวพริบนี่ดีมากพูดถึงมาทีนี้ผมเจอของแปลก
อะไรแปลกครับ
มาฟ้าแฝดไม่มีใครเล่นกูเล่นเลย
อุ้ย
นี่
ไอออนไอออนไม่มีอะหมาฝาแฝดไม่มีอะไม่เคยเห็น
เล่นเลยมุกมันแท้ๆคำๆไม่เอากูเอาเอง มาฟ้าแฝดอยู่หยุดคนต้นโพไปดูเลย
มีเหรอ
จริงๆมาไม่เคยเห็น
เป็นยังไงวะ ไม่เคย
นี่ไอตัวผู้ยืนอย่างมึงนี่ไอตัวผู้ไอตัวผู้ยืนอย่างงี้
ไอตัวเมียล่ะ
ตัวเมียแม่งยืนอย่างงี้ ฮะ
หมาติด
เอามาติดเลย ว้ายดูนั่นไม่รู้ว่ามาติด
ทำไม
ไปจุดธูปกราบซะงั้นละผม
ขอหวยเหรอ
มินะเอ้ยน้ำตาไหลยับ
<laughs>
ทะลึ่งถึงแสดงว่าปฏิภาณไหวพริบกันมาก
ครับ
ผมมีเงินสด 2,000 บาทใครอยากได้มั่ง
อยากครับ
อยาก
ตังค์ก็อยากได้กันทุกคนแหละๆทำไง
ง่าย ห้ามพูด10
ห้ามพูด10
ถ้าเกิดใครพูด10ไม่ได้ตังค์ 2,000 แถมยังถูกทำโทษอีกไง
อ๋อถูกทำโทษด้วย
ง่ายมากเลย
มึงพูด10ก็คุณพูด10ก็ทุกคนโดนหมด
ครับ
ผมพูด10ก็
โดนด้วย
โดนด้วยกติกาง่ายๆห้ามพูด10 1 2 3เริ่มเลยอ่ะห้ามพูดคำว่าอะไร
10ครับ
พูดทำไมแล้วเนี่ย
ห้ามพูด
นี่เอาแล้วนะนี่เอาแล้ว
เอาแล้วใช่ไหม
นี่เริ่มเลยห้ามพูดคำว่า
สออีบอไปเด็กกูหรอก
หัวเริ่มใบขึ้นเริ่มฉลาดซออีบออ่านว่า9
10
อ้าว
ก็มึงอ่านผิดไง
อย่าอ่านถูกทำไมล่ะ
เอางี้เลยไหม
เอายังไง
ดวลกันเลยตัวต่อตัวคุณกับผม
ท้าใครตัวต่อตัว
ท้ามึงนี่แหละพี่
ถามมึงนี่แหละพี่ มึงจะนับถือกันไหม
1
2
ห้ามลงคำว่าอะไร
10ไง
อ้าว
ไอ้ชิบหายเขาบอกห้ามพูด
มึงจะทึ่งถามดิมึงเล่นไปเลย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
9
แน่แน่แน่
ทำไม
มันเริ่ม9กะให้กู10เอาไอ้พูดทำไมหนึ่งเลยเริ่มตั้งแต่หนึ่งเลย
กูจะไม่เรียง พร้อมยัง
พร้อม
1
2
3 5 7 9 10นี่
4 6 8 ให้กูขึ้นก่อนบ้าง
ขึ้นมาเลย
1
3
4 6 8
5 7 9 10นี่1 3 5 7 9 10นี่
2 4 6 8 ไอ้บะกูครบเรียนที่
อ่ะมาเลย
ไอ้บะหายไปไหนเฮ้ย
ไอ้เยอะไหน
เฮ้ยอย่าเล่นแย่งกันเล่นดิ
กูขึ้นก่อนนะ
ขึ้นมาเลยพี่เยิน
1
3
4 6 8 10
5 7 9 นี่
ไอ้บะไอ้บะโอ้ยยัง
ตีเลยงวดนะกูก็ได้อีก
ช้าๆหน่อยได้ไหม
ช้าๆได้พลาเล่มงาม
อ่ะ1
3
2มึงไปไหนอ่ะ
2กูไม่กล้าตี
ทำไมอ่ะ
กูกลัวโง่
มึงตีเลย
ทำไมอ่ะ
กูรอ10
อ้าว
ไปบอกมันทำไมวะ1
2
3
4
5
6
7
8
9
9
9
9
9
9
กู9อ่ะมึงก็ต้อง10
อ้าว
เอางี้ได้ไหม
ไม่เอาไม่เล่นเลิก
อ้าวแล้วมึงจะไปยังไงอะ
คนนี้ครับผมนำเสนอครับ
ครับผมทำไมพี่
เป็นครูคนแรกที่สอนแมงปอชนทิชาเต้น
อ๋อเหรอฮะ
นี่แหละครับ
นี่แต่งตัวแบบยงชัยด้วย ช่องห้า
ไอ้นี่ยงชัยเหรอ
ไอ้ยงชัย
จริงๆมาเนี่ย
เออ
จากละครเรื่องชิงชังช่องห้า
ใช่
เป็นไอ้ยงชัย
เออ
แม่มันอยู่ไหนวะ
แม่มันอยู่ปากน้ำโพเลิกแล้ว เป็นมีความสามารถอะไรพี่
เต้นแมงปอชนทิชา
เต้นได้เหรอครับ
เขาเป็นครูท้าตอนเต้น
เหรอฮะ
เต้นตามเพลงเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะเลย
ดูไหม
อยากดูครับ
แม่ครัวหัวไข่ แม่ครัวหัวไข่
ยังไงพี่
แม่ครัวหัวไข่
เดี๋ยวอะไรพี่ไม่เห็นตาม step เลย
เต้นตามเพลง
ไม่เห็นเลยพี่
เต้นตามเพลง
ก็ไม่เห็นตามเพลงเลย
แม่ครัวหัวไข่ แม่ครัวหัวไข่
เคลียร์ชัดๆที่เคลียร์ชัดๆช้าๆเลย
ให้สุภาพผู้หญิงเยอะแยะ ไม่รู้เป็นอย่างไร ไม่รู้เป็นอย่างไร ไม่รู้เป็นอย่างไรชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นอย่างไรไม่รู้เป็นอย่างไรไม่รู้เป็นอย่างไรชอบคนมีตังค์ มีกระตังและเขาว่าช่างใจดีโอ้โห
ไหนแดนเซอร์ไหนมาเคลียร์กันหน่อยสิแดนเซอร์
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้โหมึงนี่พูดไม่
จังไร
เล่นอะไรของมึงเนี่ยบ่ะ ต่อย
โอ้โห
ทำไม
ลุงจ้อย
ว่าไง
เมื่อกี้หยดยกเกือบถูกเดินโนดผม
ก็ให้ถูกเดโน้ตนั่นแหละ
โอ้โห
ใจเย็นพี่บ้า
ฮะ
ใจเย็น
จริงนะยงชัย
ไม่ต้องเล่นมุกละยง
โอ้โหไม่ต้องเล่นมุก ให้เกียรติกันมั้งให้เกียรติกันมั้งพิธีกรในการชุมทางเสียงทอง
กูไม่สน
โอ้โห พูดมาได้กูไม่สน
แผลนี้มึงต้องเคลียร์กับกูก่อนเลยบะ
นิสิตเอกพนมนพรคุณ
กูก็ไม่สน
โอ้โห
ไอ้เหยิน
อะไรวะ
มีกงตูดรับด้วย
แต่มันหมาฝาแฝดว่ะ
เอาเพลงดีกว่าเพลงดีกว่า
ทำไมพี่
อยากร้องเพลง
อย่า
ใครอยากร้องเพลง
อยาก
เพลงนี้เขาเลย
ขออนุญาตเอาเพลงมาร้อง
เพลงอะไรฮะ
สายันนิรันดรใครร้องได้มั้ง
ร้องได้ทุกคนเลยพี่
เอาอักษรตัวเดียวมาร้องในเพลงนี้
อักษรตัวเดียวยังไงบะ
เช่นกอไก่กอไก่อย่างเดียวห้ามเอาตัวอื่นมาเจือปน
กอไก่ทั้งเพลง
กอไก่ทั้งเพลง
รองเท้าหน้าห้อง
รองเท้าหน้าห้อง
โอเคจัดให้เลย
ลองทดลองดู
กอไก่นะ
กอไก่เริ่ม
กะกูกองเก้า
แบบนี้เลย
กีกองเก้ากองกูเกียงกัน
กอไก่อย่างเดียว
กูกึ่งกันเกนกองเก้าเกิกีกำไก่กี
กอไก่อย่างเดียว
กีกูกึ่งไก่เกยเกนเกยก่อนกี แก่ไก่กะไก่กันกีกะกองกองกีกองเก้ากูไก่
โอเค จอจาน
จะจูจองเจ้า จีจองเจ้าจองจูเจียงจัน จูจึงจันเจนจองเจ้าเจอจีจำใจจี
ห้ามเอาตัวอื่นปน
จีจูจึง ใจเจยเจนเจยจอนจี
จอจานอย่างเดียว
แจกใจจะใจจันจีจ่าจองจองจีจองเจ้าจูใจ
โอเคพัน
จะจูจ้อง
ก็ไม่ใช่ ห่อหีบ
ฮะ
ฮะทำไมอ่ะ ห่อหีบ
หอหีบนะ
ไม่ต้องถามแล้วเฮ้ยพูดถึงหีบเลยเปรียวปาก
นั่น
เฮ้ย
วันนี้มีลูกแตกแขนงด้วย
ฮะหูห้องเฮา ฮีห้องหาวห้องหูเฮียงหัน
เป๊ะขี่เป๊ะ
หูหึงหันมันห้องหาวเหอฮีหำหายฮี ฮีหูหึง ให้เฮยเห็นเฮยหอนฮี แขกให้ให้หันฮีหาห้องห้องฮีห้องหาวหูหาย
อ๋อ แม่ยกไม่ แม่ยกไม่ ดอเด็ก
จะดูดองดาว นี่ดองดาวดองดูเดียนดัน ดูหนึ่งดันเด่นดองดาวเดอดีดาได้ดี ดีกดูดิน ในเดยเด่นเดยดอดี แดกได้ดาได้ดันดีหน้าดองน้องดีน้องดาวดูได้
พี่เป็นคน อะไรวะบะ
อยากร้องก็ดีเด่นดนเดา
อ๋อต้องดอเด็กด้วย เหรอ
การร้องเพลงเนี่ยมันต้องให้มีอักขระจังหวะลีลาท่าทาง
เหรอครับ
ไม่ใช่ว่าซักๆแต่ว่าร้อง กล้องพร้อม music พร้อม
พร้อม พร้อม
อ่ะฮะดนตรีพร้อมทุกอย่าง sound พร้อมนะครับ
ครับผม
ขอนำพาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพบกับการถ่ายทำ music สดๆ music ในวันนี้จะไปออกในรายการชุมทางเสียงทองครับ
ครับผม
เกณฑ์ชะตาเสียงแม่กา เลยเลยอีกาเลย
อีกานี่ไปไกลนะไปยันเลย
เร็ว เกณฑ์ชะตาเสียงแม่กาบอกข่าว โอ้เดี๋ยวอีกาโอ้โห
คนเดียวคนเดียว
เกิดมาเท่านี้เลย
เท่านี้เลย
เป็นอะไร
อีกา
แล้วทำไมไม่บิน
ก็มึงชวนคุยอ่ะ
เกณฑ์ชะตาเสียงแม่กาบอกข่าว มันมาลางบอกเราเรื่องราวข่าวร้ายใดนั้น ถึงบันไดเห็นจิ้งจก
จิ้งจกมา
ตกพลัน โอ้ย
โอ้ย อุ้ย เมื่อกี้ประกาศว่าไงนะ
จิ้งจก
นี่ไม่ใช่หรอก
อะไร
ตัว
มีช็อต
โอ้โหมีช็อตด้วยพัฒนาขึ้นเยอะ
เอาเลยอีกาไม่บินแล้วบินไปสิ เกณฑ์ชะตาเสียงแม่กาบอกข่าวมันมาลางบอกเราเรื่องราวข่าวร้ายใดนั้น ถึงบันไดเห็นจิ้งจก ตกพลัน ลูกแดงร้องลัน ลูกแดงร้องโอ้ย
เอาแหว
ไม่ต้องบิน มึงเป็นลูกแดงมึงไม่ต้องบิน
เอาไม่ต้องบิน
เออ
แม่ง
เกณฑ์ชะตาเสียงแม่กาบอกข่าว เราเรื่องราวข่าวร้ายใดนั้น ถึงบันไดเห็นจิ้งจกตกลัน อีการองลันแต่จิ้งจกไปไหน เกณฑ์ชะตาเสียงจิ้งจกบอกข่าวอีกาปวดร้าวลูกแดงแบบลูก
โอ้ย
โอ้ยอะไรอูแหว